โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่อง Lisa Slot X สอง นะทุกคน ตอนนี้ Lisa มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะคะ หรือว่าน้องแมวนรกนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้ก็มาเล่นอยู่ที่ Mega Game หกสิบห้า นะคะ เพื่อนๆพกงบมา หนึ่งพันห้าร้อย นะทุกคน โอเค วันนี้ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะแม่ วันนี้นะคะลิมาเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time นะทุกคนก็ bet หนึ่งร้อยไปเลยค่ะแม่นะสำหรับทุน หนึ่งพันห้าร้อย นะ ก็ เก่าเกินไปไหมอ่ะมาถึงก็เปิดมาได้สวยนะคะ Lucky Neko นะทุกคน ก็ปกตินะทุกคนทุนพันห้าดิจะไม่ bet หนึ่งร้อยนะทุกคน แต่ว่าวันนี้ลิมาเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time นะคะทุกคนก็ เออใจหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่า กลุ่ม Golden Time นะคะ เป็นกลุ่มที่บอกตารางเวลาการเล่นเกมนะคะทุกคนว่าควรเล่นเกมนะคะไหนช่วงเวลาไหนดีอะไรอย่างงี้นะทุกคนนะ มันจะได้เพิ่มโอกาสในการแตกมากขึ้นนะ ก็ เพื่อนๆคนไหนนะที่อยากจะเข้ากลุ่มก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะคะแม่นะ อย่างลีลีก็ เล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time ทุกวันนะแม่นะ มันก็ มีแตกมากแตกน้อยก็อยู่ที่เราเบ็ดนะคะทุกคน อ่ะมาถึงก็ ตอนแรกเหมือนมาดีนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เหมือนตามทุน อ่ะไม่เป็นไรนะคะทุกคน วัดใจนะ เพราะว่าทุนที่ลีพกมาก็คือเตรียมใจไว้เลยนะทุกคนนะ ถ้าสมมติว่า จะอ่าหมดก็ไม่เป็นไรทุกคนนะ เพราะว่า เตรียมใจไว้แล้วไง คือการลงทุนมีความเสี่ยง ใช้คำนี้ได้ไหมทุกคนนะ นะทุกคนนะ แต่เราก็ต้องเล่นอย่างมีสตินะคะทุกคนนะ ถ้าอย่างลีเล่นนี่ก็คือ จบแล้วจบเลยทุกคนไม่เล้าหรือจะไม่เพิ่มนะ เพราะว่า ถ้าแบบ หวังทุกคนเราจะเล้าหรือเราจะแบบ เฮ้ยฉันต้องเอาคืนอะไรอย่างเงี้ย พอลิ หมดหรือไม่ได้ทุกคนลิก็จะหยุดนะ ก็จะหยุดไปวันหนึ่งเลย ถ้าเหลือเศษนิดนึงก็จะไปแบบเออคิดว่าไปดูอีกที เกมไหนมันแบบน่าจะมาอะไรเงี้ย เออน่าจะแบบ วนไปเสาถ้ำอะไรอย่างงี้ทุกคน เออ อ่ะตอนนี้ทุกคน comeback ว่ะ comeback ว่ะ เออมาสวยทุกคน น้อง Lucky Neko นะ เงินรางวัล super mega หนึ่งสองเก้าศูนย์ สวยงามตามท้องเรื่องทุกคน งาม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  อืม สวย ก็เดี๋ยวลองให้มันหมุนไปก่อนนะทุกคนสำหรับ bet หนึ่งร้อยนะทุกคนคิดว่า ถ้า หมุนอ่า อ่า มาแล้วค่ะแม่ไซเคเตอร์ลูกรักของเรา มาแล้วค่ะ สวยงาม สวยงามสวยงาม อย่างนี้ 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 เฮ้ย เกือบจะเปลี่ยนเบ็ดแล้วทุกคน เมื่อกี้ลีคิดว่าลองให้มันหมุนไปสักสองทีอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ได้เข้า free game แล้วทุกคน bet หนึ่งร้อยด้วยประเด็น สวยงามแม่ โอ้โห ดูท่าทางจะเกลือนะทุกคนนะ free game รอบนี้ เข้าปั้นไม่ออกนี่คือเตรียมตัวเตรียมใจได้เลย เตรียมตัวเตรียมใจได้เลย อ่ะมา เข้าปั้นมาแล้วทุกคน คูณสิบแปด คูณสิบแปด อ่ะได้อยู่ทุกคนอันนี้ ได้อยู่ได้อยู่แม่ เหลือสามหมุนค่ะ เฮ้ย ได้อยู่ทุกคน กระโดดมาไกลเลยแม่ โอ้โห ขาดแมวช่องสองทุกคน มันสวยอยู่นะ อุ้ยไม่ไหลทุกคน ถ้าสิบมาช่องแรกนี่คือไหลเคด้วยนะทุกคนนะ อ่ะโอเค very good จบอยู่ที่คูณสามสิบนะทุกคนนะ แต่ว่าการหมุนมันจบไปตั้งแต่หมุนที่เก้า เอ้ยที่แปดแหละทุกคนนะ โอเค ก็ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่ สวยงามอะ ไหลอยู่นะ ทิ้งทวนเหรอเนี่ย อ่ะทุกคน เบ็ดหนึ่งร้อยนะ สำหรับทุนพันห้านะ ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิดทุกคน ตอนนี้เราเริ่มเป็นไทยแล้วนะ ตอนนี้ <laughs> รอดได้ไงก่อนนะ อย่างที่บอกนะคะทุกคน เล่นตามตารางกลุ่มก็เล่นไทม์นะ ปี้สวยเฮ้ย สวยมากทุกคน very good เลย ตอนนี้ก็แบบเริ่มเป็นหวัดอีกแล้วทุกคน เริ่มแบบคัดจมูก เหมือนแบบฝนตกทุกวัน <laughs> โดนฝนไม่ได้ โดนฝนเราไม่สบาย ห้ามออกจากบ้านเลยทุกคน สวยงาม เบ็ดหนึ่งร้อยยาวๆเลยทุกคนนะ คิดอยู่อาจจะเพิ่มเบ็ดดีไหม หรือว่าจะหยุดนะทุกคน ซูชิ โอเค รู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องกระเบื้องแตก รู้เหลืองทุกคน รู้เหลือง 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 เจมาลูก โอเค อืม คิดอยู่ทุกคนว่าเบ็ดหนึ่งร้อยเนี่ย ลิจะเปลี่ยนเบ็ดดีไหม ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องสำรองไว้นะคะ ลิปักไว้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะเพื่อนๆนะ ไปกดติดตามช่องสำรองไว้นะทุกคน อุ้ยสวยอันนี้ ช่องสำรองนะทุกคนนะ กดติดตามไว้เพราะว่าการช่องใดช่องหนึ่งปิวนะ ก็ยังมีช่องที่สำรองกดติดตามไว้นะคน เดี๋ยวถ้าไม่กดติดตามไว้มันจะหายไปหมดเลยนะคนนะ เอ้ย สวยทุกคน ไม่คิดว่าจะไหลก็ไหลนะ เออ ไหลเฉย อ่ะ สิบ เอ สิบ เอ โอ้โห ทำงานกันเป็นทีมมากทุกคน ทำงานกันเป็นทีมมาก อ่ะ เริ่มเลย เริ่มเลยสวยอันนี้ ขาดคูณเท่านั้นเอง โว้ ขาด scatter ตัวหนึ่งด้วยทุกคน scatter อ่ะ free game ต้องเข้าแล้วนะ ดูท่าทางแล้ว free game ไม่น่าจะมาแล้วนะทุกคนนะ Lucky Neko รู้สึกว่าวันนี้ทุกคนไหลนอกดีอยู่ ลิถึงไม่เปลี่ยน bet เพราะว่า bet สูงนะทุกคนมันเหมาะกับการแตกนอก แตกนอกนี่คือแบบมัน มันไม่ต้องเข้า free game ไงคือเรา bet สูง เราแตกนอกมันก็คือจำนวนเงินมันก็จะเพิ่มขึ้นไงทุกคนสวย อืม เลิศมากแม่ อ่ะทีนี้ไม่ต้องง้อฟรีเกมแล้วนะคะทุกคนนะ ไม่น่าจะง้อแล้วค่ะ เพราะว่ามันไหลไหลนอกดีขนาดนี้ก็ โอเคนะทุกคน ไม่ สวย สวย เฮ้ย scatter scatter ทุกคน เป็นไม่ได้อยู่นะ scatter จะมา ไม่มาว่ะทุกคนสรุป อ่ะ เดี๋ยวลิจะหยุดนะทุกคนนะ พอแล้วนะ เพราะว่า ได้มากกว่าทุนนิดนึงก็พอแล้วนะทุกคนนะวันนี้ โอเค จังหวะกดหยุดมันไหลอะทุกคนก็ very good นะสำหรับทุนพันห้าวันนี้นะทุกคนก็แตกมาแปดสองแปดศูนย์ก็ เหมือนได้ กำไรประมาณ หกพันห้าร้อย นะทุกคนนะ ใช่ไหม เออ ใช่ โอเค ทุกคนนะ วันนี้ก็ใครที่ชอบเกมนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ลีด้วยแล้วกันนะ เกม Lucky Neko นะคะเพื่อนๆ ส่วนใครอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่เกมหน้านะทุกคนนะ ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสำรองไว้ด้วย แล้วก็ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ทุกคนนะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ทุกคน เท่านั้นนะ โอเค เจอกันเกมหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย